นายฟ้ามาเฟียตอนที่15เล้งรู้ตัวว่าหลับไปนาน อาจเป็นหมอด้วยที่ร่วมมือกับคนชั่วพวกนี้ วางยาเขา ยาที่ฉีดนั่นต้องเป็นยานอนหลับแน่ๆ เขาหลับไปนาน มันจงใจให้เขาหลับเพื่อจะไม่ก่อกวนหรือคิดหนี แล้วยิ่งอารมณ์เสียไปมากกว่านั้น ก็คือไอ้ตัวหัวหน้าของมันเนี่ย มันนั่ง นั่งอยู่ที่เตียงตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ลืมตามาทีแรกก็ตกใจ กินข้าวซะหน่อยนะ ฉันเอาข้าวมาให้ ไม่ต้องมายุ่ง ไม่กิน อีกอย่างหนึ่งอ่ะ แก้มัดสิ ในเมื่อไม่กินก็ไม่แก้มัดหรอก นี่นายดาชา ฉันเมื่อยนะ นายจะมัดฉันอย่างเงี้ยไปตลอดไม่ได้นะ ก็ได้ สัญญาสิว่าจะไม่คิดหนี และคิดว่าฉันจะหนีรอดหรือไง ถ้าอย่างนั้น สัญญาก่อนว่าจะกินข้าวและกินให้ดีๆ ไม่วุ่นวาย ไม่งั้นไม่แก้มัดเด็ดขาด ก็ได้ เล้งยอมรับปากแต่ดูเหมือนว่าดาชาจะรู้ทัน เล้งเองตักข้าวเข้าปาก แค่คำสองคำก็วาง อิ่มแล้วเหรอ อิ่มสิ ใครจะกินเข้าไม่ลง เอาปืนมาจ่อขมับอย่างเงี้ย จะฆ่ากันให้ตายก็ฆ่าไปเลยสิ มันก็ต้องมีขู่กันบ้าง เพราะเราเนี่ยไม่ค่อยเหมือนคนอื่น ถามจริงๆเหอะฉันมีประโยชน์อะไรถึงได้จับฉันไว้เนี่ย มีประโยชน์แน่ อีกหน่อยก็รู้เองนั่นแหละ กินให้หมด ไม่ อิ่มแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็กินยา ไม่กิน ไม่รู้ว่ายาอะไรมั่ง กินเถอะน่า ไม่ใช่ยาพิษ เฮ้ออาจจะเป็นยานอนหลับ นายอยากให้ฉันนอน ก็ไม่ดีเหรอ จะได้พักผ่อน มันเรื่องของฉัน ฉันไม่ควรกิน คิดว่ายาพวกนี้ดีหรือไง กินไปเถอะน่าบอกให้กิน จะกินหรือไม่กิน เล้งเห็นท่าไม่ดี รีบยัดยาเข้าปาก ทำให้ดาชาอมยิ้ม ก็แค่นั้นแหละ ต้องทำให้วุ่นวาย ถ้าอย่างนั้นก็เดินเล่นตามสบายนะ ฉันจะไม่มัดแล้ว พอดาชาออกไป น้องก็คายยาออกมา โถ่ยใครจะโง่เข้าไปกิน พวกแกสิโง่ กินให้โง่ เล้งสำรวจรอบๆห้องไม่มีทางหนีเลย หน้าต่างก็มีบานเดียว แถมตอนเนี้ยก็ยังมีลูกกรงทั้งด้านนอกด้านใน ประตูไม่ต้องพูดถึง ออกทางนั้นน่ะ มีหวัง ลำตัวมีแต่รูแน่ๆเพราะลูกกระสุนปืน โอ้ย เอาวะ ยังไงมันต้องมีวิธี ค่อยๆคิด ไอ้เล้ง เราต้องรอด ทางด้านดาชาก็อมยิ้ม ถึงแม้เล้งจะยอมกินข้าวแค่สองสามคำ ก็ถือว่ายังยอมกินอะไรบ้าง แต่พอเขาไม่อยู่ เล้งก็ไม่ยอมกินอะไรเลย แถมยังปัดข้าวของ อาหารที่นำไปให้หล่นเกลื่อนกระจายเต็มพื้นห้องไปหมด ทำให้ดาชาถึงกับอารมณ์เสีย กำลังจะเข้ามาจัดการเล้งด้วยตนเอง แต่ปั้นก็มาหาเขาซะก่อน คุณดาชา ผมต้องการเจอเล้ง ต้องการรู้ให้แน่ใจว่าเล้งปลอดภัย นายจะห่วงอะไร ไม่เชื่อใจฉันเหรอ ฉันรับรองว่าเล้งไม่เป็นไรแน่ แต่ผมก็อยากเห็นด้วยตาของผมเอง ได้สิ ดาชาคิดว่าเล้งคงมีความสำคัญต่อปั้นไม่น้อย ปั้นยังคงจะทำงานให้เขาเหมือนเดิม การที่เขาจะพบเล้งไม่ใช่ปัญหาเลย ผมขอคุยตามลำพังได้ไหมครับ ปั้นพูดในขณะที่ยืนอยู่หน้าห้อง สายตาคมของดาชามองปั้น คิดว่าปั้นคงวางแผนช่วยเล้ง แต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ถึงปั้นจะเก่งแค่ไหน แต่การที่จะช่วยคนคนหนึ่งออกไปจากที่นี่มันก็ไม่ง่าย ถ้าปั้นห่วงเล้งคงไม่ชิงตัวไปดื้อๆแบบนี้ ก็ได้ หวังว่านายคงไม่ทำอะไรตุกติก แน่นอนครับ พอปั้นเข้าไปเจอเล้งในห้อง เล้งก็ดีใจมาก ตาปั้น มาช่วยฉันใช่ไหม มาช่วยฉันบอกฉันที่นี่ใช่ไหม ก็อยากจะช่วย ตอนนี้มันไม่ได้ ไอ้บ้านั่นน่ะ ไอ้ดาชา มันบอกว่าเป็นเจ้านายของตาปั้นนี่ ก็เคยเป็น แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็น ฉันต้องทำงานกับเขา ฉันจะบอกนายตามตรงทุกอย่าง ฉันเป็นอดีตนักฆ่า หา พูดอย่างนี้แสดงว่าไม่เชื่อ ก็น่าเชื่อหรือเปล่าล่ะ แต่ถ้าคนพวกนั้นเป็นนักฆ่าน่าเชื่อกว่าอีกอะไอ้พวกที่จับตัวฉันมาเนี่ย ก็เพราะอย่างนั้นนั่นแหละ พวกมันต้องการจับตัวเล้งมาเป็นเครื่องต่อรอง ว่าแล้วเชียว มันถึงได้ไม่ทำอะไรฉันมาก ไม่ฆ่าฉันทิ้ง ปล่อยก็ไม่ปล่อย แต่ว่ามันให้ตาทำอะไรอ่ะฆ่าใครอย่างนั้นเหรอ แล้วน้องฟ้าคามล่ะ น้องฟ้าคามปลอดภัยหรือเปล่า ปลอดภัย ไอ้ฟ้าคามมันอยู่กับแฟนของมัน ปลอดภัยดี โห พูดจาทำร้ายจิตใจกันโทมัสเลย น้องฟ้าคามอ่ะ ฉันจองมาตั้งแต่ตัวน้อยๆ อะไรเนี่ย ตาทำอย่างนี้ได้ไง แถมยังมาที่นี่ไม่ช่วยฉันอีก ฉันเป็นเครื่องมือของตาหรือไงเนี่ยโฮ้เอาละ นี่เองทำอะไรลงไป ข้าวปลาเองไม่กิน ทำไมถึงได้ทำเละเทะขนาดนี้ฮะ ใครจะกินเข้าไปลงเล่าตา ไม่รู้ว่ามันใส่อะไรไปบ้าง คุณดาชาเขาไม่ทำอะไรหรอก เพราะรู้ว่าเราสำคัญต่อฉัน ไม่งั้นฉันจะไม่ยอมทำงานให้ นี่ฉันสำคัญต่อตาปั้นจริงๆเหรอ ถ้าอย่างนั้น ตาปั้นก็ช่วยฉันออกไปที่นี่สิ จะได้ไม่ต้องถูกมันบังคับไง ก็อยากจะทำอยู่ แต่เราเนี่ยจะตายกันทั้งคู่ที่นี่นะสิ ฉันก็ไม่เก่งถึงขนาดนั้น ฉันแก่แล้วนะ ก็ไม่แก่เอง ยังไม่ถึง40เลย เออ แล้วพ่อฉันล่ะ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะจัดการให้ แล้วจะมาช่วยฉันเมื่อไหร่อ่ะ อดทนหน่อยนะ ไม่นานนี้แหละ ฉันว่ามันต้องเปลี่ยนที่ซ่อนเราแน่ จังหวะนั้นแหละ ฉันจะชิงตัว เหรอ รู้ได้ไงอ่ะ ฉันเคยเป็นนักฆ่ามาก่อน ฉันอ่านเกมมันออก เอาล่ะ อาหารเนี่ย ก็พยายามกินหน่อยนะ จะได้แข็งแรง เวลาหนีจะได้มีแรงวิ่ง ก็ได้ แต่ว่าฉัน หมดเวลาแล้ว ดาชาเดินเข้ามา ในตอนนั้นเอง ปั้นตบไหล่ของเล้งเบาๆ ก่อนที่จะเดินออกไป ดาชาก็ออกไปเช่นกัน อีบ้าเอ้ย คุยได้นิดเดียวก็มาไล่ซะแล้ว ดาชาได้ยินทุกคำก่อนที่เขาจะปิดประตู เด็กนี่ ปากคอเอาเรื่อง สักวันหนึ่ง เขาคงต้องหาเวลาสั่งสอนเล้งบ้างซะแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลคนของนายให้ดี แต่เมื่อไหร่นายจะเริ่มงานสักที ปั้น ก็ต้องขอเวลาผมหน่อยสิครับ คนที่คุณให้ผมฆ่านะไม่ธรรมดาเลยนะ สักคนเดียว ก็ได้ ฉันให้เวลาแก ก็อย่านานนักนะ เพราะฉัน ไม่ชอบรอใครนานๆ ครับ ผมจะจัดการให้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณก็รู้ว่าถ้าผมไม่มั่นใจ ผมจะไม่ลงมือ โปรดเข้าใจผมด้วยนะครับ ปั้นจำใจต้องออกมาจากบ้านของดาชา แม้จะเป็นห่วงเล้ง แต่ก็รู้ว่าดาชาคงไม่ทำอะไรรุนแรงกับเล้งแน่ เพียงไม่กี่วัน เล้งก็ดูผอมลงไปมาก ดาชากลับมาในห้องอีกครั้ง พร้อมกับอาหาร ส่วนอาหารก่อนหน้านี้ที่เกลื่อนพื้นนั้นถูกทำความสะอาดเรียบร้อยไปแล้ว อ่ะ กินซะ แล้วอย่าก่อปัญหา ฉันเป็นตัวปัญหาหรือไงเล่า ก็อาหารที่พวกนายทำมาไม่ถูกใจ อาหารอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะอร่อย กินไม่ได้ แต่อันเนี้ยอร่อยแน่ ลองกินซะก่อน ก็ได้ เล้งยอมกินตามคำแนะนำของปั้น คิดว่าในอาหารไม่น่าจะมีอะไร แต่ยานั่นคงมีปัญหาแน่ แต่ไม่เป็นไรหรอก น้องจะอมเอาไว้ จะคายออกไปต่อเมื่อดาชาออกไปแล้ว ดีมาก ถ้าอย่างก็กินยา เดี๋ยวฉันกินเอง กินต่อหน้าฉัน ก็ได้ น้องอมยาเอาไว้ แต่ก็ยังสามารถพูดต่อกับดาชาได้ ว่าง่ายๆอย่างนี้ค่อยน่ารักหน่อย ฉันไม่อยากทำตามนายซะหน่อย ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว แกมันคนชั่ว ทำไมปากคอล้อร้ายอย่างนี้ฮะ รู้ไหมว่าฉันเนี่ย สามารถฆ่าเราได้เลยนะ ก็ฆ่าสิ ฆ่าสิ นายฆ่าฉันไม่ได้หรอก ใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นอ่ะ นายก็ไม่มีเครื่องมือไปต่อรองกับตาปั้น เฮ้ย ว่าแล้วว่าปั้นต้องพูดอะไรแน่ๆ ทำไม กลัวคนเขาจะรู้ความชั่วของนายเหรอ คนชั่ว หน้าตามก็บอกยี่ห้ออยู่แล้ว เอาแล้วล่ะ จะว่ายังไงก็ว่าไปเถอะ ถ้าถึงเวลาฉันเอาคืนบ้างแล้วก็ อย่ามาขอร้องก็แล้วกัน ฉันไม่กลัวแรงนั้นแหละ ออกไปได้แล้ว ฉันจะนอน ดาชาส่ายหัว พร้อมกับยกจานชามออกไปจากห้อง เพราะกลัวว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นอาวุธ หรือว่าเครื่องมือในการหลบหนีของเล้ง พอดาชาออกไปน้องก็คายยาออกมาดูเหมือนว่าดาชาจะรู้ทันเพราะเขาแอบนำยาผสมไปในอาหารให้น้องกินอยู่แล้วพอรู้ว่าเล้งคงไม่ยอมกินยานั่น ดาชาจะย้ายที่อยู่ใหม่ให้กับเล้งเพราะเกรงว่าปั้นจะกลับมาช่วย นี่นายจะย้ายไปที่บ้านของนายเลยเหรอครับ ใช่ที่น่าจะปลอดภัยกว่าที่นี่มากกว่า ฉันระแวงไอ้ปั้นนะ ฉันไม่มั่นใจเลย ถ้ามันจะบุกในช่วงเราเผลอ ต่อให้เราแข็งแกร่งแค่ไหน มีเจ็บทั้งสองฝ่ายแต่ปั้นก็มีโอกาสที่จะช่วยเล้งออกไปได้ และเราจะไม่มีข้อต่อรองกับไอ้ปั้นอีกเลย ครับนายถ้าอย่างนั้นเราจะเริ่มเมื่อไหร่ดีครับนาย พรุ่งนี้ นายครับ พี่โฮมบอกว่าคุณเลิฟอาการดีขึ้นแล้ว แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับนายเรื่องอะไรอีก เพื่อนของหลานไอ้ปั้นกลับมาที่คอนโดแล้วครับนายจะเอายังไง อย่างนั้นก็ดี ในเมื่อไม่ได้หลานไอ้ปั้น ได้เพื่อนหลานไอ้ปั้นก็ดี ไปจับตัวมันมา ครับนาย แล้วถ้าจับได้ล่ะครับจะไปไว้ที่ไหนดี เอามาไว้ที่นี่ก่อนก็ได้ ครับนาย ทางด้านปิงเมื่อกลับมาอยู่ที่คอนโดของตนเองก็รู้สึกดีโล่ง สบายใจไม่ต้องมาฟังคำแดกดัน ของโอดินอีกแต่ทางโอดินได้รับรายงานจากลูกน้องว่า มีคนของดาชามาป้วนเปี้ยนอยู่ที่คอนโดของปิง ซึ่งโอดินพอได้ยินก็ลุกขึ้นยืนอะไรนะ จริงครับนาย ผมว่าเจ้านายควรไปดูหน่อยนะครับ อย่างน้อยๆก็รับคุณปิงมาที่นี่ แต่เจ้านายจะให้ผมไปรับคุณปิงคงไม่มาแน่ ตัววุ่นวาย เจ้านายว่าผมหรือว่าคุณปิงครับ ฉันว่าปิง ถ้าไม่ไปตั้งแต่แรกก็คงไม่ต้องให้ฉันต้องไปตามถึงคอนโดหรอกนะ นี่เจ้านายจะไปรับคุณปิงเหรอครับ ใช่ ทางด้านปิงกำลังทำความสะอาดห้องอยู่อย่างสบายใจ คิดว่าสักพักหนึ่งทำงานเสร็จก็จะโทรติดต่อฟ้าคามอีกครั้ง อยากจะรู้ว่าฟ้าคามเป็นยังไงบ้าง มีเสียงเคาะประตู คิดว่าเป็นฟ้าคามจะแวะมาหา พอน้องเปิดประตูก็ตกใจมาก เมื่อเจอก๊อตคนที่พยายามข่มขืนเขาในคืนนั้น พร้อมกับลูกน้องอีก 3-4 คนมาล็อกตัวของเขา ไปด้วยกันนะสาวน้อยปล่อยฉันปล่อยฉัน ปิ้งถูกมัดจากนั้นก็ถูกแบกขึ้นบ่าเฮ้ยทำงานให้เร็วหน่อยเว้ย ฉันเห็นคนของไอโอดินอยู่แถวนี้ ปิงเริ่มมีความหวังมีคนของโอดินอยู่ที่นี่ ใช่เขาเห็นว่ามีจริงๆแต่คนพวกนั้นไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลย เขาถูกแบกขึ้นมาบนรถตู้แล้วก็ออกรถไปอย่างไวในตอนนั้นมันหมดหวังนี่เขาจะถูกจับไปไหน หรือว่า แล้วถูกจับไปฆ่าโอ๊ยมันเรื่องอะไรกันเนี่ย ปิงกลัวมากเลยตอนนั้นน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว อย่าร้องไปเลยไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่ยอมให้ใครทำอะไรคนสวยหรอก น้องได้แต่พูดอย่างนั้นเพราะถูกมัดปากเอาไว้ รังเกียจมากที่จะให้คนอื่นมาสัมผัสร่างกายโดยเฉพาะคนที่พยายามข่มขืนน้อง แหม น่ารักซะด้วย น่ารักจริงๆขอหอมหน่อยนะ ด้วยความหื่นของก๊อตก็พยายามจะหอมแก้มปิงแต่ปิงเอง ถึงแม้จะถูกมัดที่มือแต่ก็พอขยับได้ก็พยายามดันตัวของเขาไว้ไม่ให้เข้าใกล้ โถเอ้ยห่วงเนื้อห่วงตัวไปได้เอาละเอาละรอให้ถึงบ้านซะก่อน ค่อยทำก็ได้จ้ะพี่ก๊อตจะพยายามใจเย็นนะจ๊ะคนสวย ปิงเองไม่ได้โล่งใจเลยนี่เขาจะถูกพาไปที่ไหนกันเนี่ย ทางโอดินที่ขับรถมาคอนโดของปิงยังไม่ทันถึงก็ลูกน้องก็รายงานว่า คนของดาชาจับตัวของปิงไปแล้วตอนนั้นเขาโกรธมากบอกให้มันรีบตามไปทันที ใช่เขาก็ตามลูกน้องไปอีกที ตัวเขาเองก็คิดวางแผนจะชิงตัวคนสำคัญของดาชาซึ่งไม่รู้ว่าคนสำคัญคนนั้นเป็นใครยังไม่แน่ใจแต่ที่รู้ๆถ้ามีโฮม ดูแลและคุ้มกันแน่นหนาเป็นนักฆ่ามืออาชีพมือฉมังของไอ้ดาชาคุ้มกันไปแล้วต้องเป็นคนสำคัญสุดๆของไอ้ดาชาแน่ เขาคิดจะชิงตัวมา เขาเลยให้จัสตินเพื่อนของเขาไปชิงตัวมาหมอนั่นเป็นมาเฟียรุ่นน้องมีฝีมือที่ร้ายกาจเป็นทั้งเพื่อนทั้งรุ่นน้องรับรองว่าไม่มีพลาดแน่ ขอเพียงตามไอ้พวกนั้นให้ทันเท่านั้น ส่วนทางด้านเล้งถูกคุมตัวออกมาเพื่อย้ายไปอยู่ที่หนึ่ง เป๊ะตามที่ปั้นบอกจริงๆเล้งเองคิดว่าตอนนั้นปั้นคงมาช่วยเขา ในขณะที่เดินทางมาได้ไม่นานก็ได้ยินเสียงปืนเปี้ยงป้างรถจอดสนิทเพราะโดนยิงเอาดิถึงเวลาที่เล้งต้องหนี เล้งคิดว่าปั้นมาช่วยแต่ก็งงเป็นไก่ตาแตกพวกนี้เป็นใครกันมาช่วยเขา พวกคุณเป็นใครอ่ะ พูดมากมานี่ ไม่ฉันไม่ไปกับแก โฮมต้านไม่ไหวพยายามจะไปช่วยปิงแต่ก็ช่วยไม่ได้ ปิงถูกชิงตัวไปแล้ว ไอ้บ้าปล่อยนะเว้ยปล่อย เล้งร้องโวยวายและกระดิ้นสู้สุดฤทธิ์ขนาดตัวเองถูกมัดยังสู้ยิบตา เพราะขาไม่ได้ถูกมัดนี่นาแต่น้องก็ถูกทุบจนสลบ และจัสตินก็แบกน้องขึ้นไปบนรถ ออกรถเลย จัดการไอ้บ้านั่นซะให้หมด ครับนาย โฮมถูกยิงมีตัวเขาเองที่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้นอกนั้นถูกฆ่าตายเรียบ ในตอนนี้ เขารีบมาหาดาชา ดาชาถึงขั้นหงุดหงิด อะไรวะ ทำไมถึงปล่อยให้ชิงตัวไปได้ ผมขอโทษครับผมทำเต็มที่แล้ว พวกนั้นเป็นใครกัน น่าจะเป็นคุณจัสตินครับ มันมายุ่งอะไรกับเรื่องนี้มันต้องการตัวเล้งไปทำไม ผมไม่ทราบครับนาย เจ้านายครับ ไอ้ก๊อตมันจับตัวของ ปิงได้แล้วครับกำลังนำตัวมาที่นี่ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งครับ มันน่าจะเกิดปัญหา ปัญหาอะไร คือว่าไอโอดินมันตามมาครับ อะไรนะ ครับ มันตามมาแน่ๆครับ ผมได้ข่าววงในมาว่า ปิงเป็นเด็กของไอโอดินนะครับ อะไรนะ นี่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไปมากกว่านี้อีกเนี่ย เล้งก็ถูกชิงตัวไป จับตัวปิงมาก็จะมีปัญหากับไอโอดิน ฉันอุตส่าห์ให้คนอื่นลงมือแล้ว นี่ฉันต้องมาเดือดร้อนเจอกับมันเหรอเนี่ย เจ้านายคิดว่าควรทำไงดีครับ ถ้าเจ้านายจะเสียปิงไป อีกคนนึงเท่ากับเจ้านายไม่มีตัวประกันกับ ปั้นเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าปิงจะสำคัญเท่าเล้งหรือเปล่า นั่นสินะ ถ้าอย่างนั้น ฉันคิดว่า ฉันต้องเก็บปิงไว้ก่อน